หาอะไรกินหาอะไรทำนั่นเองนะคะเนยๆเป็น butter ใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบมีทั้ง corn ก็คือข้าวโพดแล้วก็มีทั้งชีส ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ ทำไมเวลาถ่ายในห้องครัวกล้องชอบไม่โฟกัสดิฉันเลย
แล้วก็สงสัยนะว่าไปโฟกัสอะไรข้างหลังนะข้างหลังโฟกัสอะไร ถามหน่อย โฟกัสนี่สิ
เอาล่ะทุกคนก็เปิดคลิป ขอโทษด้วยนะคะถ้ามีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะทุกคนขอโทษจ้า เอาล่ะค่ะทุกคนเข้าเรื่องดีกว่าเนาะวันนี้ฟ้ามาเปิดคลิปในห้องครัวนะคะก็คือฟ้าจะมาหาอะไรกินหาอะไรทำนั่นเองนะคะก็คือไปเจอมาในเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะก็จะเป็นน้องคนนี้เลยเป็น Easy Taste นะจ๊ะอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นไส้กรอก บัตเตอร์คอร์นชีสนะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยฟ้าอยากจะลองรับทานดูว่ามันเป็นอะไรยังไงอร่อยขนาดไหนนะคะเพราะฟ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไส้กรอกมีความเป็นแบบ
เนยๆเป็น butter ใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบมีทั้ง corn ก็คือข้าวโพดแล้วก็มีทั้งชีส
ก็คือไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรยังไงออกมาในทิศทางไหนนะคะก็เลยอยากจะมาลองรับทานดูนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องทำการตัดเลยค่ะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนบอกได้เลยว่า กลิ่น <laughs> ข้าวโพดเตะจมูกขึ้นมาเลยค่ะทุกคนกลิ่นข้าวโพดเหมือนเลยว่า
ขนมที่เป็นสามเหลี่ยมที่เราชอบใส่นิ้วตอนเด็กๆอะทุกคนเหมือนกันเลยนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวฟ้าจะขอตัวไปเวฟก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวกลับมาจ้า เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟาโก้เวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งมีระเบิดปุ๊ไปอันนึงนะคะกลิ่นน้องเขาก็คือแบบหอมมากจริงและที่สำคัญก็คือเราต้องรับทานนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนอันที่แตกนะคะ หอมนะ ขนมกรอบมากอร่อยมาก เพิ่งเห็นข้าวโพดแต่รสชาติคือแบบว่ามีความหวานหวานเค็มๆหอมๆแบบหอมมากจริงมีกลิ่นชีสในปากนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีกลิ่นข้าวโพดนิดหน่อย อร่อย เห็นชีสด้วย อร่อยจริงทุกคน หนึ่งซองนะคะทุกคนมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ4 <laughs> ราคา29 บาทถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนราคาประมาณ29 บาทซึ่งเป็นราคาที่ถูกและอร่อยมากไม่คิดเลยว่าดูผิวเผินนะไส้กรอกอะเหมือนจะไม่ใช่หนังกรอบแล้วคนแต่หนังเขากรอบมาก อร่อยเลย นะคะเนื้อสองชิ้นนี้จะแบ่งให้พี่ปอนกินเพราะพี่ปอนเขาอยากกินมากพี่ปอนเขาอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราเลยอ่ะ แบ่งให้สองชิ้นแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> โอเคทุกคนถ้าใครนะคะอยากลองรับทานดูก็สามารถรับทานที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะทุกคนบอกเลยว่า รสชาติคืออร่อยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีหอมหอมข้าวโพดหอมชีสหวานหวานเค็มๆแบบอร่อยสุดๆเลยและที่สำคัญคือฟาร์มไม่คิดว่าเฮ้ยหนังเขาจะกรอบขนาดนี้เข้าใจปะแบบอร่อยจริงอย่างทุกคนได้ลองรับทานดูนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฟาเดอร์แต่ว่าอะไรอร่อยจริงก็อยากจะแนะนำนะคะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดแชร์ฟาด้วยนะและสำคัญของทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ๆคุณจะไม่พลาดในคลิปแล้วบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไปพี่ปอนกินก่อนนะจ๊ะ